นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ด้วยรักแห่งแผ่นดิน With Love for the Nation ได้รับความสนใจจากประชาชนเดินทางเข้าชมเป็นจำนวนมาก
บรรยากาศตลอดทั้งวันกิจกรรมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประชาชน อาจารย์ นักเรียนและนักศึกษาจากทุกพื้นที่ให้ความสนใจกันอย่างคึกคัก โดยภายในงานจัดแสดงออกเป็น 5 โซน คือโซนนิทรรศน์รัตนโกสินทร์โดยสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ร่วมกับสำนักงานปลัด สำนักนายกรัฐมนตรี โซนการสาธิตและการออกร้านจำหน่ายสินค้า โดยกระทรวงมหาดไทย สมาคมแม่บ้านมหาดไทย และกระทรวงศึกษาธิการ โซนหอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน โดยกระทรวงวัฒนธรรม โซนบริเวณป้อมมหากาฬ และโซนบริเวณคลองโอ่งอ่าง โดยกรุงเทพมหานคร ซึ่งแต่ละโซนได้นำเสนอนิทรรศการและกิจกรรมศาสตร์และศิลป์หลากหลายแขนงโดยเฉพาะโขนที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงมีพระราชดำริในการอนุรักษ์นำมาจัดแสดงให้ประชาชนได้รับชม รวมถึงการสาธิตงานช่างอาทิ การจัดทำเครื่องแต่งกาย เครื่องประดับ งานปักทอ และการทำหัวโขน ดร.สิริมานวัฒนาอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานำนักศึกษามาชมนิทรรศการเล่าว่า ประทับใจและชื่นชอบผลงานศิลปวัฒนธรรมไทย ซึ่งสามารถหาชมได้ยาก จึงอยากอนุรักษ์เพื่อคงไว้ในความเป็นไทย
เข้ามาดูแล้วรู้สึกประทับใจมากเลยว่าเราอิ่มกับทุกห้องจัดนิทรรศการรวมไปถึงเวิร์กช็อปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้มาดูด้วยตนเองได้มาสัมผัสได้มามองเห็น มันจะทำให้เราซาบซึ้งแล้วก็รู้สึกรักความเป็นวัฒนธรรมไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ
ส่วนนางสาวกัญญวีรอดนุสนนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเล่าว่ารู้สึกตื้นตันใจกับการจัดนิทรรศการโดยเฉพาะโขนซึ่งมีโอกาสได้รับชมแบบใกล้ชิดและเชิญชวนผู้ที่ชื่นชอบมาศึกษาและต่อยอดศิลปวัฒนธรรมไทย
ชอบทุกอย่างในงานเลยค่ะ เพราะว่าชอบในด้านเรื่องโขนอะไรพวกนี้อยู่แล้ว แล้วยิ่งได้มาเห็นแบบเสียงโขนทุกอันก็ยิ่งรู้สึกดีชอบไปด้วยค่ะ เหมือนตอนที่เขาได้แสดงงานโขนสื่อมัคคาเนี่ยค่ะ ก็ได้ไปดูด้วย แล้วหนูได้มาเห็นโขนที่เขาแสดงเนี้ยหนูก็ยิ่งรู้สึกดีค่ะ เพราะว่าหนูก็อยากเห็นใกล้ๆอะไรอยู่แล้ว หนูจะยิ่งเห็นใกล้ๆอย่างนี้หนูก็รู้สึกตื้นตัน
ทั้งนี้ภายในงานยังมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติที่ถ่ายทอดผ่านรูปแบบของเทคโนโลยีดิจิทัล Interactive Exhibition เพื่อให้มีความน่าสนใจและเข้าถึงง่ายขึ้น ประชาชนที่สนใจสามารถเดินทางเข้าชมได้ที่นิทรรศน์รัตนโกสินทร์เขตพระนครกรุงเทพตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ธัญชนนท์ พวงเพชร รายงานครับ